ผมต้าแม็กซิ่งขอนแก่นครับ เจ้าของร้านต้าแม็กซิ่ง เจ้าของกลุ่ม Infinity ครับ เปิดมาประมาณ 3 ปีแล้วครับ ความหมายของ Infinity ก็คือแบบ ไม่มีที่สิ้นสุดอะครับ แต่งเหมือนกับแต่งรถเนี่ยแหละครับ แต่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับ กลุ่ม Infinity ส่วนมากจะเป็น ISUZU ครับ ISUZU มันแต่งง่ายครับ แล้วก็มันก็ดูสวยดีด้วยครับ ร้านต้าแม็กซิ่งเราทำก็มีช่วงล่างครับ โช้ค แม็ก ยาง ฝากระโปรงประมาณนี้ครับ ปกติก็มีเอาไปแข่งบ้างครับ แข่งในสนามรถคันนี้ก็เคยได้รางวัลมาเยอะอยู่ครับ คันนี้ก็มีคนมาขอถ่ายรูปด้วยตลอดเลยครับ ข้างในก็จะมีถังน็อต1ถังเอาไว้ฉีดโชว์ ก็คือตอนนี้จะเก็บห้องเครื่องครับ เก็บห้องเครื่องก็เป็นพวกของ HPD ครับ ย้ายแบตเตอรี่พวกอะไรประมาณนี้ครับ ก็ให้ดูโล่งๆครับ ดูสวยงาม คือตอนนี้คือผมก็ใส่โบครับ พวกนี้ก็ตกแต่งก็คือ โบ 3,000 ปาก 46 ครับ ตรงนี้ ลูกค้าเราก็มีแอบแฟนมาแต่งก็มีบ้างครับ <laughs> มีที่ช่วยโกหกนิดหน่อยครับ <laughs> แต่ก่อนเล่นมอเตอร์ไซค์มาก่อนครับ แล้วก็ครับเล่นรถเก๋งครับ มาเรื่อยๆครับ ตอนนั้นประมาณ20ประมาณ25ครับ คือความชอบของการแต่งรถคือผมก็ชอบมาตั้งแต่เด็กๆนั่นแหละครับ ตอนแรก ก็ชอบเฉยๆก็ต่อมาก็ทำเป็นอาชีพเลยครับ ตอนทำก็มีความสุขครับ เพราะว่ามันก็อยู่กับรถด้วย ผมว่ารถสวยผู้หญิงก็อยากจะนั่งอะครับ